สวัสดีครับ พบกับผมแมวบอกอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้เราก็ไม่ค่อยได้พบกันเลยนะครับ เนื่องจากผมไปนั่งเล่นเกมอื่นอยู่ <laughs> วันนี้ไม่ได้มาแนะนำฮีโร่หรืออะไรทั้งนั้นแหละครับ วันนี้เราจะมาเล่นฮีโร่โซโลในแบบเกรียนเกียนอย่าใช้คำว่าเล่นใช้คำว่าผมเล่นมาแล้ว อ่า แล้วก็มันเป็นเกมที่แบบผมเล่นทะโหลที่สุด ไม่ใช่ทะโหลทะโหลมาก สโลสโลจนแบบโดนคนด่าว่าเฟคข่าว <laughs> เกมนี้เป็นเกมที่ฮามากเลยแล้วแบบทีมจะแพ้แล้วพลิกกลับมาชนะเลยเพราะฝั่งตรงข้ามเหลือสี่คนนี้โอ้โห เกลียนจัดเลยเกมนี้ผม <laughs> เอาละครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปดู gameplay ของตานี้กันดีกว่านะครับ เอาละครับช่วงต้นเกมเรามาดูกันดีกว่าว่าผมจะเป็นยังไงบ้าง <laughs> วันเกมนี้เราจะตายกันไปกี่ตัวด้วย <laughs> ก็บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า ผมเล่นเกมนี้ไปแล้วแล้วค่อยมาบันทึกใหม่ หมายถึงภาคกันนะ อาจจะไม่ได้ไม่ตื่นเต้นเท่าตอนเล่นจริงก็ได้ <laughs> ช่วงแรกเราก็ทำการฟาร์มเนื่องจากเกมนี้นะครับฮีโร่ของเรามันแทบจะไม่สามารถสู้ฝั่งตรงข้ามได้เลยนะ ซี ซี ก็ไม่มีเลยนะครับทำให้การเล่นเกมนี้เป็นอะไรที่เสียเปรียบสุดๆเลย แล้วด้วยประจวบเหมาะที่ผมหยิบโซโลมาเล่นด้วย มันก็เลยทำให้เกมแย่เข้าไปอีก ไม่ใช่ผมพลิกโซโลมาก่อนเลยตัวแรก แต่ทีมเราเลือกฮีโร่กันมาแบบนะอย่างที่เห็นครับ ผมจะไม่โทษทีมว่าทีมเล่นไม่ดีแล้วนะ แต่ผมจะโทษตัวเองนั่นแหละว่าตัวผมเองเนี่ยเล่นชโลเอง ไม่เกี่ยวกับทีมเลย แต่นะครับดูฮีโร่ฝั่งตรงข้ามกับฮีโร่ฝั่งเรา <laughs> แค่เห็นก็ปวดหัวแล้ว โอ้โถลิลลี่ยังโอเค แพนด้ามาทำลาย แต่ผมเล่นพลาดเยอะเกมเนี้ยหมายถึงว่าผมชะโลแบบกด skill พลาดว่าด้วยอะไรด้วย ตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่างไปอาจจะแบบไม่น่าคือเลือกทำอีกอย่างก็ได้ แต่ไม่เอาทำอีกอย่างเนี่ย อย่างในจังหวะเนี้ยอ้าวสไลด์ก็มาทำอะไรนะ <laughs> ผมสไลด์ผิดอ่ะโหตายเลยให้ตายเถอะเออเพื่อนเออยังไง ต้องได้คิวแล้วเรียบร้อยบรูซลีแตกหนึ่ง ส่วนโซโลสายนี้ที่ผมเล่นมันสายดัดป้อมนะครับ อืมผมจะเอาสายนี้ไปทำคลิปแนะนำฮีโร่แหละ แต่นี้เราจะไป แต่นี้ไม่ใช่แนะนำฮีโร่ อันนี้เราจะเอาไปไว้ในช่วง ไม่ใช่ดิ อืม ตอน ตอนงานไม่หาหาแต่เรื่องอะ ไม่ได้ทำนานเลย อี พี นี้ <laughs> โอ้ เพื่อน ผมมาช่วยแล้ว เพื่อนจะต้องไม่ตาย ไม่นะเฮ้ย บุรี บุรีมันจะทำอย่างนี้กับเพื่อนกูไม่ได้ เออ บุรีแตก เกมนี้ลีจะออกไปนะครับ พอลีออกไปปุ๊บเกมเริ่มเปลี่ยนเป็นของพวกเราเลย เป็นของผมนั่นแหละ <laughs> ไม่มีลีอยู่ก็จะเป็น ห้าสี่ แล้วฝั่งตรงข้ามมันไม่สามารถจบผมได้ ผมนี่สายแลกชีวิตกับป้อมอยู่แล้ว สายเนี้ยโซโล ซูดมา เอาเปล่า เอาเปล่า โถ ซูดมา มา เอาเปล่าสักฝุ่นไหม โถ หนี โถ ตายแล้ว ยังไง ตีคลิปต่อไป ยะ เอ้ย เจ้าหมาน้อย เออ อื้อหือ กำลังตีคลิปอย่างเมามัน อย่างเมามัน อื้อหือ เห็นเลนล่างไหมครับ เอาไงดี แค่เราตีคลิปของเราต่อไป มาเถอะ ไม่เป็นไร เงินเท่านั้นที่สำคัญ ตีเงิน อื้อหือ เจ็บจัด เจ็บเหลือเกิน ยังไง ยังไง ไม่ไหวแล้ว <laughs> สูดไง แบบมือนี่อันตรายนะ เราจะแหลมไม่ได้นะ วัฟเฟิล วัฟเฟิล ช่วยเพื่อน อีกจะวูบเจ้าจะต้องตาย ยังไงเจ้าก็ต้องตายวูบ เจ้าต้องไม่รอดหรอก บอกเลย เอื้อ บัฟแม่งเอาไปแล้ว ซูดมา วิ่งสิ รออะไรล่ะ อย่าไปบวกสู้ไม่ได้ มาแล้ว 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 วิ่งไป คีป ป๊อปพุงค่า ป๊อปพุงค่า ไม่นะ เออดวบไม่ได้บอกอีกแล้ว เฮ้ย ฝากไว้ก่อนเถอะ อาลีควีน เจ้าน่ะ เจ้าน่ะ ได้ชนะไปแล้วแต่เจ้ายังไม่รู้ตัวเฉย <laughs> ยังไง ยังไง ไม่เอา กูพูดเล่น กูล้อเล่น <laughs> เห็นไหมผมจิ้มเพื่อนมันทีเดียว ไอ้เหี้ย เลนล่างวิ่งปีขึ้นมาจะมาเลนกลางเลย ดูติด เหมือนแล้ว แล้วดูทีมเราดิ เพื่อนโดนแก๊งนี่ยังครับ ตีคีแบบสบายใจ เอ้ย ไม่เป็นไร ในเมื่อทีมเราเป็นอย่างนี้เราก็จะทำตัวแบบอย่างนั้น <laughs> ทำตัวให้เขาด่า <laughs> มาเลย เจ้าซุด เจ้าน่ะ เจ้าน่ะ อื้อหือ โอ้โห เจ็บ โอ้โห เจ็บ ถอยมา ถอยมาลูก ถอยมา หืม เจ็บจริง สามที สามทีเท่านั้น ปุก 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 โอ้โห แรงเหลือเกินนะพวกคุณ ยังไง น้องวูฟ เอาเปล่า เอาเปล่า เอาเปล่าล่ะ โท อ้า ไม่นะ นี่ฉันโดนอะไร เจ้าจะทำแบบนี้ข้าไม่ได้นะ เช่นนี้เจ้าต้องลุมข้าเลยเหรอ อีไม่ได้ดั่งใจเลย <laughs> ศูนย์สองแล้ว <laughs> เอาหน้า เกมนี้เราเน้นป้อมครับ เราไม่เน้นคิว ป้อมเท่านั้น เกมนี้เขาว่ากันที่ป้อมเว้ย เขาไม่ได้วัดกันที่คิวหรอกโถ โถเอ้ย บัฟบัฟต้องเป็นของเขา เราต้องเป็นของเรา เออ จี้ไป จี้ไป เงิน เงินเท่านั้น เงินที่จะเป็นของเรา เงินนี้เท่าไหร่ เก้าสิบเก้าบาทเองเหรอวะ น้อยจัง สี่ คีปไป ร้อยหกสิบเก้า ร้อยหกสิบแปด หกสิบบาท น้อยจัง ตรงกลางนี่ เอาล่อมันดิ ล่อมัน ล่อมันเลย เออ จะทำไมมันสาบผมได้ว่าผมมันตีไปแล้วนี่ เออลีบ้า โดนลีฆ่าตาย เออ ที่ตายเถอะ เจ้าจะทำอย่างนี้ข้าไม่ได้นะ เจ้าลี มาแล้ว ฉันยังตายอยู่ ฉันยังไม่เกิดเพื่อนเลย ฝากป้อมด้วย ป้อม ตีป้อมตี ตีป้อม ไม่ ไม่ตีป้อม มันยังไม่วางมาซ้อนเลย play safe play safe โอ้โห วูฟ เอาคองไปแล้วปะโถ สู้ยังไง โอ้โห มาสอง ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษทันไหม โอ้โห ขอโทษไม่ทันแล้ว สู้แล้ว เออ ขอโทษไม่ทันแล้ว ตายอีกแล้ว หนึ่งสี่แล้วนะ เออ ไม่นะ นี่เกมนี้มันช่างเป็นโลกคู่ขนาน เป็นโลกคู่ขนานไม่ใช่ความจริง เราแค่ฝันไป <laughs> เอา เรียบร้อยยังไง เรียบร้อยแพนด้า แพนด้ายังไง เรียบร้อย แพนด้าตาย เออ โถเรามีของก่อน ได้หมดแหละ ถ้ามีของอะตัวตัวไม่หวั่นใจอยู่แล้ว แต่ไม่มีของอะดิ โถเอ้ย เขาอ้างชิบหายเลยคนเรา เฮ้ย จะ จะดักฆ่ากูเหรอบูฟมา มึงเจอลุมรู้จักไหมฮะ ตัวตัวกูจะสู้ไม่ได้ตอนนี้ เดี๋ยวมึงเจอกูลุมแน่ เฮ้ย อลิควีน อลิควีนเข้ามาเอามาอะไรมากดยอมพงยอมแพ้ไม่ยอม จิ้ม อือหือ สโลไปหนึ่งที อ่ะอ่ะอ่ะโอ้โห วิ่งเลย อือหือ ไม่ มึงจะต้องตาย มึงจะต้องตายเท่านั้น อือ มันตายแล้ว สามร้อยของเรา ค่อยๆคิวไป เฮ้ย เฮ้ย มันเก่งนะซูนะ อย่าไปยุ่งกับมันเลยได้ไหม มันน่าจะเกิดแล้วล่ะ รู้จักรูปกลานตอนนี้แล้วนะ ผมกำลังวิ่งไปช่วยเพื่อน ไม่นะเพื่อน ผมกำลังวิ่งไปช่วย คีคีก่อน อ้าว ไปข้างบนกลับไปข้างบนเอาคีบน อยู่ไปทำประโยชน์อะไรไม่ได้ ตีคีบตีคีบไม่ใช่หรอกมันมีคีบบัฟไงผมอยากจะเคลียร์คีบบัฟไปก่อนเลย ผมจะแลกชีวิตเพื่อคีบบัฟ โอ้โหดอตโดนล้อแล้ว วับวับวับทันไหมเออมันปักหวานเมื่อกี้เออไม่นะไม่ตีเออจะอะไรกลับไปทำไมเออจะรอดอยู่แล้ว โอ้โหตายเลย ตายเถอะช็อตนี้นี่เป็นอะไรที่แบบผมเครียดมากเลยผมสไลด์ไป โอ้โหเรียบร้อย แปดต่อสิบสี่เกมนี้ไม่ใช่โหดร้ายกับเราเหลือเกิน โซโลตายไปห้าตัวแล้ว โซโลแจกจังวะ เฮ้ยเราต่อให้มันก่อนหรอกแม่ผมต่อให้ ต่อให้หมดเลยผมเหลือไอจีเอันเดียวไว้เอ็นแค่นี้ผมก็ชนะได้แล้วเฮ้ยพวกเจ้ามันอ่อนหัด ยังไง คี ต้องกันคีก่อนแล้วตอนนี้ป้อมป้อมเรายังไงแล้วดูป้อมมันดิเหลือครบทุกป้อมเลย <laughs> โอ้ ดันคีคีปรีบคีคีป โอ้โหซูมันวิ่งมาแล้วโอ้โหโอ้โหมาสปีดมาไม่นะสู้กันได้ปะเออตายอีกแล้ว เออฉันตายอีกแล้ว ทำไมจะจะจะเป็นอย่างนี้ได้ เออแพนด้าแพนด้าลูกฝากความหวังไว้ที่แพนด้าโอ้โหไม่น่ารอด โอ้โหดูแพนด้ากูใจเย็นมากเลย เออแพนด้าทำไมไม่กด skill หนึ่งอะเรียบร้อย ฮ่า ไม่นะเรียบร้อยป้อมเราไปหนึ่งป้อม เจ้าจะทำอย่างนี้กับข้าไม่ได้นะ จะโถเอ้ย รู้จักโซโลสายนี้น้อยซะแล้วพวกเจ้าเนี่ยอย่าเผลอแล้วกันอย่าเผลอแล้วกัน ขี่คีบก่อนเลย เห็นป้อมข้างล่างไหม ป้อมนั้นมันเป้าหมายต่อไปของผม แต่เดี๋ยวเคลียร์คีย์ก่อน ผมจะไปเนียนป้อม อือหืออือหือ วิ่งขึ้นมาเอ็นแฟดเอ็นแฟดเออ ถอดใจก็ไม่ต้องเล่นไอ้หนู เดี๋ยวพี่เบรกให้ดูเดี๋ยวจะไปตีป้อมคนเดียวให้หมดเลยคอยดู โธ่ นี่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 เขากำลังโนเนียกันอยู่เลนบน เออเออเออผมเจอ <laughs> โอ้โหกะว่าใส่ช่วงชุลมุนซะหน่อย ไม่ได้แล้วโอ้โหไอ้ซูดมาเอาปะล่ะไอ้ซูดมาเนี่ยกูอยู่เยอะเนี่ยโธ่ <laughs> เก่งไม่กลัวกลัวมาเยอะ เนี่ยโถแหมวิ่งมาหาผมเลยนะเมื่อกี้เขาอะ ยังไงอืมเอาเอาใกล้ๆก่อนเอานี่ก็ได้นี่ตีตีโดดสโลโอเคแตกหนึ่งยังไงลีลีลีดีไปแล้วอืมเอาเรียบร้อยลีแตกดับ แตกสอง ตีกันเคลียร์คลิปเคลียร์คลิป เดี๋ยวยังไม่จบอยู่เพิ่งนับศพทหาร ต่อให้เราเหลือแค่ป้อมใหญ่ป้อมเดียวเราก็จะสู้ <laughs> เราจะสู้จนกว่าเราจะชนะ แล้วยุทธการ ไหลบ้านอันนี้ต้องเป็นของผมก่อนเลยหนึ่งป้อม ปั๊ม นี่ ผมกดทุกอย่างเลยเพื่องานนี้โดยเฉพาะ <laughs> ไปดิไปดิเอ้ยสู้มาแล้วมันมาแล้ว <laughs> สู้ไม่ได้ผมสู้ไม่ได้ผมสู้ไม่ได้จริงเออ ฝากลูกฝากเมียข้าด้วย โถ่เอ้ย ทำไมเรากระจอกอีวะ สองเจ็ดไม่เป็นไรสองป้อมเลยนะเว้ยหนึ่งชีวิตแรกสองป้อมโอ้โถ กลัวที่ไหน นี่ดูพี่แพนด้าเรา <laughs> เขากำลังไปส่งอาหารในป่าอยู่ครับ โอ้เขาจะเข้าไปลัดของนี่เอง ยังไงครับฟูดแพนด้าฟูดแพนด้า <laughs> มึงหา มึงจะส่งของให้ใคร <laughs> พี่นางยังอยู่ที่ของอยู่ฟูดแพนด้าป้อมจะโดนตีแต้มหมดแล้วเพื่อนเปิดเข้าไปแล้วยังไง ยังไง ฟูดแพนด้าตีแล้ว ยังไงแล้วยังไงต่อ ไหวไหมสองตัวแทงมึงเนี่ย มากูไปช่วยแล้วแมวเดี๋ยวตีกันบ้างก่อนไม่เอาไม่เอาไม่เอา ปล่อยตายปล่อยตายไปพวกนี้ปล่อยตายไปหมดกันบ้างก่อน <laughs> อื้อหืออยากวิ่งไปเหลือเกินวิ่งไป อื้อหือเช็คคิดว่างี้คิดคิด เดี๋ยวไปหลอยบ้านเราไม่เป็นไร เชื่อมั่นในข้า ข้าจะหาจังหวะไปหลอยเอง ไม่ต้องห่วง อุ้ย ปูบอยู่นี่อ่ะ แหลมนี้แล้วอ่ะ อื้อหือมันเยอะเหลือเกินไปแล้วไปแล้วฉันไปแล้วอยู่ไม่ได้แล้ว โอ้ยจะซ่าฝากอติส่งท้าย มา หายไปแล้วสองบอลแรก สองสามวะอุ้ยบอลแรกที่สามกำลังจะไป บอลแรกแรกเรียบร้อยไปแล้ว อืมสูอยู่นี่วะสู้ไม่ได้เอาไงดีอืมเห็นป้อมบนไหมเห็นป้อมบนตรงนั้นไหม อืมคลิปมาก่อนเราเคลียร์คลิปบัฟก่อนกันเดี๋ยวไปเคลียร์บัฟข้างบนก็ได้ไม่เป็นไร จังหวะนี้แหลมไม่ได้เลยจริงๆ อืม เอาไงดีเอาไงดีเอาดี เดี๋ยวคลิปเคลียร์คลิปเคลียร์คลิป ปล่อยมันยกบ้านไปเราเอาบัฟคลิปบัฟไปก่อนเลย สังหารคลิปบัฟก่อนอย่างอื่นค่อยว่ากัน มาแล้วบวกกันแล้วหืม ยังไงผมกำลังหาเรียบเข้าไปเพื่อที่จะไปหัวซูด เอื้อซูด เอาซูดเข้ามานี่เหรออ้าวเสร็จดีอย่างเงี้ยอย่างงี้ก็เรียบร้อยดิซูดหืมล้างแค้นได้สักทีหนังไก่ มามาดิซูดมึงตายแล้วอะ ซูดกับวูฟตายแล้วอะห้าวเอาล่ะเอาล่ะ นี่เปิดด้วย อ๋อมันกดลงศพโอ้โหวิ่งดิวิ่งเลยครับ ผมจะตายวะผมเอาไงดีวะ ถอยดีกว่า ไม่ไหว โอ้ยบ้านดูบ้านของเราฉันรีบวิ่งเข้าไปกันบ้านไปนะ เอ้ย ไม่ ฉันยังไม่ยอมแพ้ ฉันยังไม่ยอมแพ้ ป้อมบนจะต้องเป็นของฉันให้ได้เดี๋ยวคีย์ว่า โอ้คีย์มันมันเหลือสองตัวแล้วฉะนั้น ฉะนั้นเอาไงดีเอ่อเทคีย์ก่อน <laughs> สูจะเกิดแล้วอะ เฮ้ยแต่หลีมันหลุดไปแล้วอุ้ยชิวเกมเนี้ยหลีไม่อยู่อะห้าสี่ งั้นเดี๋ยวเราไปตัวแถมไป ได้ป่ะแหมมันเหมือนจะรู้กูมาดักทางไปเอาปลาแลกล่างก็ได้วะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ระหว่างไปเก็บป้อมเล็กกับไปเอาบะแลกใหญ่ผมว่าผมไปเก็บป้อมบะแลกเลยแล้วกัน ผมมีความเชื่อมั่นว่าผมสามารถไปเก็บบะแลกได้ แต่เดี๋ยวคีย์คีย์ก่อน ผมว่าซูดน่าจะต้องมาบนอีกป่ะ เออมันจะมาไหม อืมอ๋อมันอยู่กลาง ไปที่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  ตีคลิปตีคลิปเดี๋ยวมันต้องมาหาเชื่อผมนี่ผมมีเซนส์เดี๋ยวมันต้องวิ่งขึ้นมา จะวิ่งขึ้นมาไหมไม่วิ่งขึ้นมาแตกนะ มึงเอ็นไม่ได้หรอกอ้าวหมูปลาเวลาตัวตัวเนี่ยตัวตัวเนี่ยมา มาได้หมดอะตัวตัวเนี่ยโถ มึงไม่มีเพื่อนก็เท่านั้นแหละวูฟ เพื่อนมายังวะเอาเพื่อนยังไม่มา เอาไงดีเอาไงดีเอาไงดีวาร์ปกลับไปกันบ้านดีกว่า อืมผมมีความรู้สึกว่าผมต้องกลับไปกันบ้าน เพราะผมเก็บวูฟได้แล้วตอนนี้ก็เหลือสามตัว ถ้ามาช่วยเพื่อนก็น่าจะดีกว่า อ่าไลเกอร์ไลเกอร์เหรอไลเกอร์เหรอ ไลเกอร์เหรอฮะเอ้าซูดซูดฆ่ามันเอาเรียบร้อยซูดตายอุ้ยอุ้ย เจ้าเจ้ามาเจ้าจำจึกเจ้ามาจำจำจึก โยกโยกไปบ้านไม่ไม่ โบมนเห็นพวกมันนั้นไหม เห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าเห็นแล้วก็รีบเลย เนี่ยเนี่ยนี่นี่ ตีตีเลยตีให้ไวเรียบร้อยหืมสองคนร่วมมือ เอายังไงยังไงดีเอาไงดีไปเอาแล้ววิ่งก่อนวิ่งก่อนสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้แล้วถอย <laughs> สู้สู้ไม่ได้แล้วก็ถอยสิเดี๋ยวมันน่าจะไปแล้วล่ะ ป้อมป้อมเราเป็นของเราป้อมเราเป็นของเรากดแม่นทุกอย่างเพื่อจะตีป้อมดูความซอยในการตีป้อมป้อมเท่านั้นป้อมอย่างเดียว ไอเกอร์มาแล้วมี มีใครอยู่ไหมช่วยด้วยโอ้ มาแล้ว <laughs> อ๋อเกือบตายวูบวูบมาวูบมาเอาไงดีวิ่งดีกว่าไม่เอาไม่สู้ กลับไปฟาร์มเลือดด่วนฟาร์มเลือดฟาร์มเลือดก่อนเลยให้ไวมี warp อยู่ กำลังคิดอยู่ว่าจะเอาไงดีตรงกลางเขาเริ่มบวกแล้วเราดันบนดีไหม เอออืมอ่ะอืม โอ้โหซูดอยู่ล่างด้วยไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนวิ่งไป เราจะไปช่วยอาลีควีน อาลีควีนตายไหมอาลีควีนตาย ซูดก็ตายโอเคโอ้ยหืมเอ้าบูก็ได้มาวูบบูบูฟาร์มเหรอบูฟาร์มเอ้าวิ่งทำไมจะวิ่งไปหาเมดกูเหรอ นี่ไง วิ่งไปทักก็รอดแล้ว อืมโอเคเมดกัน วิ่งไปตรงกลางได้อยู่ตรงกลางน่าจะได้ป้อมอยู่ มาครับตัวแทงสองตัว ได้เรื่องอยู่ได้เรื่องอยู่ เดี๋ยวตีคลิปเก็บด้วยก่อน มันทำอะไรกันไม่ได้หรอก เพื่อนเพื่อนไปเพื่อนเข้าไปแทงเลย เพื่อนเข้าไปแทงเลยแทงเลยเออกูจะเอาป้อมเออนั่นแหละ เออมึงตีไปกูจะตีป้อม <laughs> เออมึงตีกันไปเออนั่นแหละมึงไอ้เหี้ยเออโอเคถอยถอยป้อมแตกแล้วถอย ถอยดิพี่พี่ถอยดิครับพี่ หาเหลี่ยมให้แป๊บนึง ปั๊มเลือดก่อน อือหือ เจ็บหนัก <laughs> เออเออเดี๋ยวค่ะพาลิงออกนะครับนี่ โอเค จะได้วิ่งไวๆหาเหลี่ยมอยู่ อืมผมว่าผมไปหลอดบาแรกเลยดีกว่า มันอยู่กลางมันละมันไม่น่าจะว้าวกลับมาทันผมจะแลกชีวิตกับป้อมเพื่อป้อมเราจะฆ่าตัวตายเราจะพีชีพ ปุ๊บสไลด์มา ฟุบฟุบฟุบโอเคตีปุ๊บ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 โอ้โหมีเกาะนี่มาไม่เป็นไรตีได้กูจะยอมแลกชีวิต อื้อหือไรทีสุดท้ายพอดี สี่สี่เท่ากันเพื่อนความหวังอยู่ที่พวกมึงต้องเด็บบ้านให้ได้อะ <laughs> มึงเชื่อมั่นในกูสิกูจะไปลอยบ้านให้แต่กูจะแลกชีวิต เอาแล้วแพนด้าโดนแล้วยังไงยังไงไลเกอร์อะไรจะคงไล่ตีแพนด้าอยู่ตอนนี้วิ่งมาอารีฟินเอายังไงดีตอนนี้แพนด้าตีไปแล้วยังไงกำลังหาเรื่องกันอยู่อืมซูดเรียบร้อยโดนลิลลี่เปิดเข้าไปลิลลี่เปิดกดสะท้อนเบดเมล บูฟมาข้างหลังแล้วเพื่อนหันไปลุมบูฟก่อนหันไปลุมบูฟก่อนเอาวูฟเร็วยังไงเรียบร้อยวูฟแตกแล้วเหมือนทางงูก็จะคิวไลเกอร์ได้ด้วยโอ้โหมันช่างมันกันจริงๆเลยครับ <laughs> ไม่มีกูที่เล่นดีชิบหายเลย เอาละพวกมึงเหลืออยู่สามตัวเนี่ย กันบ้านไหมเดี๋ยวกูเออเดี๋ยวกันเองเอาป้อมไปเดี๋ยวเกิดแล้วเดี๋ยวกันเอง อะไรมินอสเหรอ โกมินอส เออจะตายแล้วลิลลี่ลิลลี่ไม่ได้ กันบ้าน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  โอเค สวยสวย เดี๋ยวพี่ไปสังหารให้ป้อมนั้นน่ะ ตรงกลางน่ะ แป๊บนึง เดี๋ยวไปดูของก่อนแล้วกัน ดูลาดราวที่ของก่อน อืม ผมว่าเดี๋ยวมันต้องเอาของกันแน่นอนนะ เพราะนั้นเราจะปล่อยให้มันตีของไว้ ยังไงเรากันได้อยู่แล้ว ผมมี ผมเชื่อมั่นในทีมผม เฮ้ย ถึงเขาจะด่าผมก็เถอะ ผมจะเอาบัฟแล้วผมก็จะวิ่งขึ้นไปเพื่อตรงกลาง ตรงกลางนั้น นี่คือจุดหมายของเรา อ่า ตอนนี้ได้ buff speed แล้ว มึง เหลือครึ่งหลอดแล้ว อันนี้น่าจะบวกได้โดยที่ผมไม่ตาย แต่เลือก อึ๊บ มาตีของกันอยู่ ตี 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 ตีเสร็จวิ่ง เอา เอาต่ออีกหน่อยนึง เนี่ย เนี่ย ถ้า ถ้ามึงกลับมึงก็ไม่น่าจะตาย ติดโลภมากอยู่ วิ่งดีกว่า วิ่งดีกว่า ไปทางไหนดี เนี่ย ฟาร์มนิดนึง เพื่อจะไปเอาบัฟ อ้า ชิบหายแล้ว เออ เยอะเหลือเกิน เยอะเหลือเกิน เออ จะ จะฝากบัฟไปด้วยแล้วกันนะ อืม ออกอะไรดีวะ เงินสามพันห้า เออ เออ ขายแยกล่างไหม ออก โอ้โห ไม่ได้ราชันโยกลืมคำนวณตังค์ เอ้ยนะ ซื้อไปก่อนกัน ค่อยออกทีหลัง อืม ซื้อไป อื้อหือ ลิลลี่ อื้อหือ เสียดายลิลลี่ เออ อาลีควีน ยิงขี้ไปสวยงาม สวยงามมาก เลือดมันปิ่มๆ อาลี อาลีเก็บหมดเลยนะ ได้นะ อาลี เรียบร้อย ตายสิ อย่างนี้ รออะไรล่ะครับ ดันบ้านสิ บ้านน่ะ เดี๋ยวกูกันให้ ดันเลย เพื่อนดันเลย จบได้จบ ที่มันรีเหรอ เดี๋ยวว้าไปปุ๊บปุ๊บ อ้าว ว้าไปดีไหม เดี๋ยวกันก่อน อืม เดี๋ยวกันก่อน เดี๋ยวกันก่อน เออ ยังไง อืม มันจะเอ็นแล้ว จะเอ็นกันได้แล้ว สวยงาม <laughs> ใจชิบหายเลยตาเนี่ย เป็นทะโหลมากจัดเลยโซโลตัวนี้ <laughs> เอาละครับ สำหรับวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอไปแค่นี้แหละครับ ไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เอ็ม วี พี อะครับ ดูดิครับ ปะโถ